สวัสดีสาวๆจากสงครามนางงามด้วยนะครับ
สวัสดีพี่ฮั่นค่ะสวัสดีพี่
พี่แกงส้มครับ
ค่ะ สวัสดีพี่แกงส้มค่ะ
พี่จูเนียร์ฮะ พี่อ้นนะครับ โอ้โห โอ้โห วันนี้พระเอกนางเอกมากันเต็มเลยฮะ
แต่ละท่านช่างงดงามมากจริงๆนะคะ
โอ้โห วันนี้
หมอเอ้ย
เออ อ๋อ ลืมประกาศ ลืมประกาศ ลืมประกาศ
เออลืมประกาศมีของ
ลืมประกาศครับ ลืมประกาศครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ มีเรื่องมาประกาศนะครับ ใครทำเอ่อ memory card ตกไว้ครับ ใครทำ memory card ตกไว้ไหมครับ มีใครทำ memory card ตกไว้ไหมครับผม
อ่ารบกวนฟังนิดนึงนะคะ memory card นี้อาจจะมีคลิปบางอย่างก็เป็นได้นะคะ รบกวน
โปรดมาเอาที่ผมนะครับ
attention นิดนึง
ถ้าเกิดว่าท่านใดทำหายนะครับ โอเค
ท่านไหนคะ โอเค
คุณพี่ใช่ไหมครับ
คุณพี่
โอเคเดี๋ยวไปให้ใช่ไหมไม่ใช่
คุณคุณพี่ไม่มี อ้าว
ไม่ใช่เหรอ
ของใครคะ
อ๋อ อ๋อ คุณพี่ก็กลัวคลิปหลุด
เดี๋ยว เดี๋ยวติดต่อรับได้นะคะที่พวกเราสองคนนะคะ
ครับ อ่า
โอเคนะตอนนี้นั้นมาลุมมาตุ้มกันเข้าไป
ครับ
นะคะสำหรับการถ่ายภาพนะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ทุกท่านนั้นได้หยุดกันนะคะ บอกเลยว่าต้องหยุดนะคะเพื่อเข้ารายการ มีอะไรพูดบ้างไหมครับปุ้ย
อะไรนะครับ
มีอะไรพูดบ้างไหมคะ
อ๋อ ตอนนี้ก็รอให้เขาเขาถ่ายรูปก่อน
เมื่อเราไม่พูดเสียงดนตรีจะมาทันที เหมือนเป็นการตอกย้ำว่าเราต้องพูด
ครับ
ค่ะ โอเคนะคะ เรามาเช็คเสียงแฟนคลับอีกรอบหนึ่งไหมไม่ต้องแล้ว โอเค เราจะไปเตรียมตัวด้านล่างแล้วนะคะ
นะครับ
เดี๋ยวช่วงก่อนเข้ารายการนะคะรบกวนสำหรับท่านใดที่ถ่ายภาพนะคะ หยุดนิดนึงนะคะ
โอเคครับ ขอความกรุณาทุกคนนะครับ
โอเคนะคะ
กลับเข้าที่นั่งนะครับ จะเข้ารายการแล้วนะครับ
จะเข้ารายการแล้วนะคะรบกวนนิดนึงนะคะ นั่งประจำที่ค่ะ
ขอความกรุณาทุกท่านนะครับกลับเข้าที่นั่งนะครับ
นั่งลงก่อนนะคะ นั่งลงก่อน เดี๋ยวค่อยถ่ายนะคะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่าย
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ โอเคครับ
happy ค่ะ happy จริงๆค่ะ เดี๋ยวนะคะจะเข้ารายการแล้วนะคะ เราจะมาพร้อมกันแล้ว โทรศัพท์มือถือนะคะหยิบขึ้นมาโหวตเลยค่ะ
ชอบตรงไหนสนุกตรงไหนลุกขึ้นเมื่อกี้ลุกขึ้นปรบมือได้เลยนะครับ
น้องๆเหลือแค่สี่คน เราไม่ได้ห้ามให้ทุกคนไม่ให้เต้นนะคะ เต้นได้
วันนี้ใช้เสียงได้ตามความอัธยาศัยเลยนะครับ
ใช้ได้ค่ะคุณวันหยุดหนึ่งวันวันอาทิตย์นะคะ
ครับผม
พักผ่อนได้หนึ่งวัน พักผ่อนเสียงออกมานี่ โอเค งงอะไรวะเนี่ย โอเคนะคะอ่ะทุกคนคะนั่งออกประจำที่นิดนึงค่ะ
ใกล้แล้วนะครับ เหลืออีกไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ
เหลืออีกไม่ถึงหนึ่งนาที สวัสดีค่ะ นะคะ ทุกคนดู happy นะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันดีนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มต้นเข้าสู่รายการกันแล้ว มีบางฝั่งนะคะกำลังเขียนคิ้วกันอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ อย่าหยุดสวยจริงๆค่ะ โอเคนะคะ โทรศัพท์มือถือหยิบขึ้นมาโหวตค่ะโหวตกันเข้าไปค่ะโหวตค่ะ น้องๆเหลือแค่สี่คนแล้วนะคะ
ห้า สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง